สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับเธอรวยแล้วนะครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ทำปลาส้มนะครับไอ้นี่คือปลาที่เรา ไปตกมาได้นะครับก็จะมีปลาตะเพียนนะครับ
อืม ปลาตะเพียนมีปลา
ปลาตะเพียนกับปลานิลครับ
อ๋อ
อันนี้เราก็จะทำการ ล้างปลาทำปลาแล้วก็ล้างปลาให้สะอาดนะครับ
อ่า
ถ้าตัวใหญ่เราก็ผ่าเป็นซี่ๆอย่างนี้ครับ
เป็นท่อนเนาะ
เป็นท่อนเป็นซี่ๆเป็นท่อน
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็เราก็ทำการหมักเกลือไว้
หมักเกลือไว้หนึ่งคืนใช่ไหมคะ
หนึ่งคืน
เกลือนี้ต้องถึงด้วยใช่ไหมคะพี่เทอรัว
ครับ เกลือนี้ก็ตกที่
ห่อละบาทเนาะหรือห่อละ
ห่อละบาทนะครับ3 ถุง
ประมาณ 3ถุงหรือ4 ถุงนะคะเกลือมันต้องถุงมันต้องถึงเนาะพี่เทอรัวเนาะไม่งั้นมันก็ทำให้ปลาเสียนะคะไม่เป็นปลาส้มนะคะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ
ค่ะเราหมักปลาไว้หนึ่งคืน
นี่เราก็หมักปลาไว้หนึ่งคืน
อ่า
หลังจากนั้นเราก็มาล้าง
ล้างให้สะอาด
แล้วก็เรามาเตรียมเครื่อง
อืม
เอาไว้
ทำปลาส้มเนาะ
ทำปลาส้มครับอันนี้เราก็จะเริ่มทำกันเลยนะครับ
อ่า มีอะไรบ้างคะเครื่องเคียง
ก็จะ มีกระเทียม
อ่า
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนี่น่าจะประมาณ10 บาทนะคะห่อละ10 บาท
ประมาณนั้นแหละครับ 10 บาท
กระเทียมก็20 บาท
กระเทียม20
อ่า
ผงชูรส10 บาท
ห่อละ10เราใส่เท่าไหร่คะครึ่งซอง
เราใส่เยอะอร่อย
ใส่เยอะอร่อย
<laughs> เกลือเราใส่
<laughs> เกลือนะคะเกลือนี่ก็จะใส่เล็กน้อยเนาะแค่1ช้อนชานะคะ
ใช่เพราะเราได้หมักเกลือไว้แล้ว
เราหมักไปแล้วโอเค อ่ะขั้นตอนแรกเลย
เรา อันแรกเราก็ใส่กระเทียมเลยนะครับ
อืม
ใช้มือนะครับมือสะอาด
<laughs>
<laughs>
อ่า
ตามด้วยข้าวเหนียว
อ่า
ข้าวเหนียวเราก็ใส่หมดเลย
ข้าวเหนียวห่อละ10 บาทนะคะ
ห่อละ 10 บาท
แม่ค้านึ่งเละไปหน่อย
ไม่เป็นไรใส่เยอะไหมเกลือ1 ช้อนชาเราก็กะเอานะครับ ประมาณนี้แหละมั้งเนาะ
ช้อนเราเป็นหนึ่งช้อนโจ๊ก
<laughs> เราก็ใส่1 ช้อนชา
<laughs> อ่า
อันนี้เราก็ใส่ ต่อไปก็จะเป็นผงนัวนะครับ
ใส่เยอะอร่อยเยอะ <laughs> อันนี้ห่อละ10 บาท
อันนี้ห่อละ10 บาทครับ
แล้วก็เทมาครึ่งซองเนาะ
เราก็จะ ใช่เราอันนี้เราเทมาครึ่งซอง
อ่า
เราก็จะใส่หมดเลยนะครับ
ใส่เยอะอร่อยเยอะ
เพื่อความอร่อยนะครับ
ค่ะเพื่อความนัวนะคะใส่ให้หมดเลยโอเคปึ๊บเรียบร้อย
มันยังเหลือเราขูดลงนะครับ
อันนี้ก็เป็นสูตรปลาส้มสูตรคุณย่าเลยนะคะ
เราก็จะเริ่มคลุกกันเลยนะครับ อันนี้เราก็ไปหลอยสูตรจากแม่มาครับ
สูตรคุณแม่บอกมานะคะ
ใช่ครับคุณแม่บอก
เราก็จะไม่หมักน้ำซาวข้าวเนาะ อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตรหมักน้ำซาวข้าว เดี๋ยวรอพี่เธอรัวตกปลาได้อีกรอบเดี๋ยวเราก็จะมาทำอีกสูตรกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs>
หลังจากคลุกส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะทำการนำปลาเอามาคลุกทีละชิ้นนะครับ อันนี้ปลาตะเพียนมาเข้าเรื่องปลาตะเพียนก่อนเลย เราก็ทำการคลุกเลยครับ
คลุกให้เข้ากันดีให้เข้ากัน
เอาให้ทุกซอกทุกมุมเลย อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ การคลุก
หนึ่งชิ้น
แล้วก็ปลานิลต่อเลย สำหรับปลานิลนี่เราก็ทำการ
ยัดข้าว
ยัดข้าวไปในท้องปลาด้วยนะครับ
ยัดกระเทียม
นะครับคลุกให้มันเข้าทุกซอกทุกมุมครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับเรายัดไม่เยอะครับ
โหน่ากินมากหอมมากๆเลยค่ะ
วิธีเก็บนะครับก็
เราจะใส่ถุงนะคะใส่ถุงร้อนนะคะ
เอาใส่ถุงครับ
วิธีเก็บของเราก็ง่ายๆนะคะใช้ถุงร้อนใส่เลย
ต่อไปเราก็ทำการรีดลมออกนะครับ เราก็ทำการไล่ลมออกก่อนนะครับ
ไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกไล่ลม
แล้วก็ มัดยาง ครับวันนี้เราก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้เราจะเก็บไว้ประมาณ2วันครับเราก็สามารถเอามาทอดกินได้เลยนะครับ เนื้อก็จะออก
เปรี้ยวกำลังพอดีนะคะแต่ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็3 วันเนาะ
เปรี้ยวๆพอดีครับจะไม่เปรี้ยวมาก ใช่ ใช่ครับ
ค่ะหลังจากนั้นหลังจาก 2-3 วันแล้วก็สามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เลยใช่ไหมคะพี่เทอรัว
ใช่ครับเราสามารถเก็บตู้เย็นได้เลยนะครับ อันนี้วิธีเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับ นี่นะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มารับชมเทอรัวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ